ไหนมาบังเบียด อย่าได้มีไผมาข่มเกียรติและหิงสา จงขอให้หลวงพี่หมอภูวัฒน์ ภูริวัฒโน ทรงผญาดวงปัญญาอันวิเศษจบเพียบพร้อมดวงธรรม ขอคำปากเฉียบขำยิ่งกว่าปากงูเห่า งูเห่า ขอให้คำปากเว้ายิ่งกว่าพิษปวกเรือ เหนือโลกาขงเขตได้กินน้ำเต้าแก้วอันวิเศษ ยิ่งกว่าคบขี้ตายปลายขี้เป็น ภาพยุเข็ญอันอุบาทว์ให้ได้เป็นอาจทรนงยศคือกิตติยศและบริวารยศลือชา ขอให้มีสติปัญญาดีเหมือนดังพระมโหสถ อย่าได้มีไผคิดคดทรยศและหิงสา ปวงประชาเคารพกราบไหว้